ตัวเจาะสามตัวแตกเลขธูปไปเลยค่ะนะคะใครที่อยากได้แนวทางตัวเจาะนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะในกลุ่ม วี พี ของเราจะมีแนวทางวางให้ทุกหวยและทุกหุ้นนะคะจะมีแนวทางออมสินจะมีรัฐบาลมีหมด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นสาวกออมสินจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะในกลุ่มของเราจะวาง ไลฟ์สดก็โทร สวัสดี สี่พันสามร้อย ท่านค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์เท่านั้นนะคะใครที่แชร์แล้วขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยจ้า ท่านไหนที่ทักไปแล้วเดี๋ยวรอแอดมินตอบสักครู่นะคะเดี๋ยวรอแอดมินตอบสักครู่นะคะ ใครที่อยากได้แนวทาง นะคะที่เป็นตัวเจาะของรัฐบาลเป็นแนวทางออมสิน หรือแนวทางหุ้นต่างๆนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะในกลุ่มของเราจะวางแนวทางให้ทุกหวยและทุกหุ้นนะคะ ตื่นเต้นมากเลย อยากแอบดูนะแต่ขอดูไปพร้อมๆกันกับลูกเพจดีกว่า นะคะอยากแอบดูมากเลยว่าตัวแรกคือเลขอะไรแต่เราขอมาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ อยากแอบดูมากเลยว่าตัวแรกคือเลขอะไรแต่แบบขอแอบขอแบบว่าดูไปพร้อมๆกันดีกว่า ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แอดลงให้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเลขสวยมากอะในกลุ่ม วี พี ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเลขในกลุ่มลงให้เรียบร้อยแล้วต้องขอบคุณพี่แอนนี่นะคะเลขในกลุ่มของเราลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะใครที่อยากได้แนวทาง รัฐบาลเป็นตัวเจาะ และแนวทางอื่นๆจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ
จอมพญานาคใหญ่ จิตใน
สวัสดี สี่พันห้าร้อย ท่านค่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์จ้ะแม่จ๋าเดี๋ยวมารุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันนะคะตอนนี้ตัวที่สองน่าจะกำลังน่าจะโผล่แล้วแต่ว่าขออนุญาตหันมาดูไปพร้อมๆกันแอดไม่อยากแบบทีละตัวทีละตัวมันตื่นเต้นไหม มันตื่นเต้นเป็นตั้งแบบว่า ต้องมานั่งลุ้นแบบโอ๊ย เลขอีหยังเนาะโผล่มาแล้วนี่หรือว่าจะดูก่อนใครอยากเห็นเลขตัวแรกเลขตัวที่สองใครอยากเห็นตัวแรกตัวที่สองพิมพ์คำว่า พร้อมขึ้นมาระรัวหัวใจขึ้นมาค่ะใครที่อยากเห็นเลขตัวแรกและตัวที่สองพิมพ์พร้อมขึ้นมาค่ะแอดจะแอบหันมานะคะใครที่อยากเห็นเลขตัวแรกและตัวที่สองพิมพ์พร้อมขึ้นมาค่ะจะหันเลขธูปมานิดนึง เพื่อความตื่นเต้นเนาะ สุดปังนะคะ สุดปังคุณพี่หนูกิฟบอกว่าสุดปังค่ะปังอีหลีปัง อ่ะ อยากเห็น อืม อ้าย ขอเวลาเขียนสักครู่เดียวนะคะ ขอเวลาเขียนสักครู่เดียวนะคะระหว่างนี้ขอพรปู่รอได้เลยค่ะ รออยู่ใช่ไหมสี่หนึ่งร่างจัดหนักๆเอา ใครชอบอะไรซื้อเลขนั้นนะคะใครเห็นเป็นเลขอะไรซื้อเลขนั้นนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะแล้วแต่ความชอบแล้วแต่อยู่ที่การตีเลขเลยถ้ากลัวเลขอั้นหลบเลขอั้นก็ตีตีขึ้นตีลงได้เลยจ้ะ ตีขึ้นตีลงได้เลยนะแม่นะ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชา ละลึกคุณพระคุณทั้งปวงย่อยอเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตขอ
ปากกาไม่ติดแล้วนะคะ
สมมาลามา
ชอบอะไรงวดนี้
สัทธาวัฒนัง องค์เจ้าผู้เสด็จสู่ศรีสุโธ
ปากกาก็หมดแล้วค่ะทุกท่านค่ะ
ของเกรียงไกรพยศลือซา วงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีดังเหมือนชนจางพระสอนธรรมสาวศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระ
ปากกาก็หมด
บริสุทธิ์ทรงศีล
สวัสดี สองพันเก้าร้อย ท่านที่ยังเหลืออยู่นะคะใครที่ยังรอเลขอยู่อ่ะ
องค์เจ้า
เสร็จแล้วค่ะ
โยนแห่งบา ดังเวลาคำสอนรวนพญา แผ่นโลกายังเทียบสองฟังทำนองไพเราะสนอธรรม
แอดชอบเลขนี้ค่ะทุกคน แอดชอบเลขนี้ค่ะงวดนี้ขอฟันที่สี่วิ่งรูดสี่กับหนึ่งนะคะขอฟันที่สี่วิ่งรูดสี่กับหนึ่ง สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก ใครเห็นเป็นเลขอะไรซื้อเลขนั้นนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรซื้อเลขนั้นนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรซื้อเลขนั้นนะคะ
มวล ไว้ที่ควรประดิษฐ์
ขอให้พรุ่งนี้ทุกๆท่าน นะคะสมปรารถนาทุกข้อทุกประการเลยค่ะ นะคะ ขอให้ปู่ประทานพรโชคลาภให้แก่ลูกเพจเลขหน้าทุกๆท่านให้สมปรารถนาให้ร่ำรวยเงินทองได้จับเงินหมื่นเงินแสนถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะซื้อตัวไหนก็ขอให้โดนตัวนั้นซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกตัวนั้นซื้อ อ่าสามตัวตรงก็ขอให้ถูกสามตัวตรงไปเลยนะคะ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้านะคะตัวเดียวกัน สวยๆสี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้านะคะ ขอให้ลูกเพจเลขหน้าทุกๆท่านนะคะโชคดีวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมๆกันที่หน้าเพจนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะก่อนจะจบเพลงนี้ก่อนแอดมินจะจบไลฟ์นะคะขอให้ทุกท่านพิมพ์ขอพรปู่ขึ้นมาคนละข้อได้เลยค่ะแม่ขานะคะส่วนท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะในกลุ่มของเราจะมีแนวทางวางให้ทุกหวยและทุกหุ้นค่ะค่าเข้ากลุ่มของเรา ค่ากลุ่มเดือนละเก้าสิบเก้าบาทรายได้ตรงนี้ทางเพจเลขหน้าของเราจะนำเงินไปทำบุญให้กับลูกเพจเลขหน้าทุกๆท่านเพื่ออะไรเสริมความปังเสริมบุญเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภนะคะให้เราเฮงปังไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ พรุ่งนี้ตื่นเต้นนะแต่ขอให้ ถูกสามตัวตรงขอให้เพจของเรา ออกมากรีดพร้อมๆกันนะคะ ขอให้ทั้ง แปดพัน ท่านที่ดูไลฟ์สดเมื่อสักครู่นี้มีโชคมีลาภนะคะ